สวัสดีครับ มาชวนคุยมาชวนนึกครับเผื่อจะมีพวกเราที่สนใจ มาร่วมพัฒนาอาชีพใหม่ไปด้วยกัน ลองนึกดูง่ายๆนะครับ อาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับกับตัวเราเองซึ่งซึ่งสร้างอาชีพนี้ด้วย จะเป็นประโยชน์กับผู้คนหรือมวลมนุษยชาติด้วย ฟังแล้วมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมมั่นใจนะครับ ต่อจากวิดีโอหมายเลขเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยผมพูดถึงการที่คนเราเนี่ย ไป เคลียร์ไปกระจ่างไปเข้าอกเข้าใจไปเติมเต็มอย่างเช่นเติมเต็มความรู้พัฒนาเป็นความสามารถเป็นทักษะฝีมือ กระทั่งเชี่ยวชาญยิ่งยิ่งขึ้น แล้วมาทำอยู่สองกลุ่มให้เกิดขึ้นอ่ะให้เกิดขึ้นกับตัวเรากับพวกเรากับสังคมนี่แหละก็คือ แก่นดีบวกบวกกลุ่มหนึ่งนะแก่นดีบวกบวกสองคือแผนดีบวกบวกเนี่ยเจาะอยู่แค่สองตัวนี้นะครับ ผมว่ามันจะดีอ่ะซึ่งรายละเอียดนะครับผมได้กล่าวไว้พอประมาณแล้วในวิดีโอหมายเลขเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่รวมถึงวิดีโอก่อนหน้าด้วยสามารถมาเติมเต็มได้ผมไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์ครับแต่ถ้าพวกเราเนี่ยหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาเลยนะ แล้วมานึกมาจดมาเติมเต็ม แล้วเล่นสองรอบอะรอบแรกก็คือผมจะรอฟังว่าไปทำการบ้านมาแล้วได้อะไรบ้างอ่ะผมผมรับจ้างจริงๆนะครับคือทำเป็นอาชีพเสริมมาแหละ แล้วรอบที่สองก็คือการที่เราเลือกจริง เลือกได้ดีแล้วทำจริงทำได้ดียิ่งขึ้นเนี่ย นั่นแหละครับคือคำตอบ ก็คือมีสองรอบใหญ่ๆเล่นสองกลุ่มให้เก่งให้ดียิ่งขึ้นในสองในสองรอบใหญ่ๆนะครับแต่มันก็จะมีการพัฒนามาตามลำดับ จุดปลายของมันนะครับจุดปลายของการพัฒนาเนี่ย มีอยู่ สองคำนะครับก็คือ ลงตัวและกลมเกลียว นึกภาพที่อาจารย์เฉลิมชัย กลมกลมเกลียวกับแบบฉบับของชีวิตของท่าน นึกภาพที่คริสเตียโนโรนัลโด อีลอน มัสก์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ พระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าไปถึงจุดที่ ลงตัวและกลมเกลียวกับชีวิตของท่าน นึกภาพตัวเราเองครับตัวเราเองที่กลมเกลียวและลงตัวกับตัวเรา ครอบครัวของเราลงตัวและกลมเกลียวนะครับ หน่วยงานพวกพ้องของเราเนี่ยคนในชาติลงตัวและกลมเกลียว ผมกำลังพูดถึงการทำเป็นอาชีพแบบนี้ครับก็คือจากวิดีโอหมายเลขต่างๆเนี่ย อ่ะ อาชีพคืออะไรอ่ะออกพวกเราบอกต่อให้เดี๋ยวก็จะมีคนมามามองเองว่าเอ้ย การที่เราจะ ไปถึงจุดอ่ะ เราคล่องเราชำนาญแล้วเรารู้จุดเล่นในชีวิตแล้วจับจุดจับคือเป็นคำพูดเก่าๆผมไม่พูดแล้ว แต่จุดปลายมันก็คือลงตัวและกลมเกลียว ทุกท่านครับเราสามารถทำได้สามระดับระดับแรกก็คือไปทำเองเลย เพราะว่าหนึ่งทุกคนคิดได้ วันนี้คิดได้ระดับนี้วันพรุ่งนี้คิดได้ ดีกว่าอีกเป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยนะครับจากนั้นครับ ทุกคนสามารถที่จะ ช่วยกันได้ อ่า เรามานั่งคุยกัน หน่วยงานของเราเนี่ย ดามบอกว่าแก่นดีบวกบวกพลังดีบวกบวก เออ ลองเติมเต็มร่วมกันสิ หรืออาจจะมีจุดอื่นก็ได้ที่เรามาเล่นร่วมกัน แล้วหน่วยงานของเราห้องทำงานของเราเนี่ย ลงตัวและกลมเกลียวยิ่งขึ้น ทุกท่านครับ ทำเองได้ ช่วยกันได้ ช่วยกันเองได้ จากนั้นทำเป็นกิจการเป็นอาชีพได้ มันเป็นอย่างนี้ครับ อ่ะ ผมพูดตรงๆหลังจากนี้เนี่ย เขาเรียกว่ามันมีไฟ สมัยก่อนผมไม่รู้ว่าผมจะหาเงินไปทำไม ผมจะตั้ง ตั้งใจทำอะไรยังไง แต่ตอนนี้เนี่ย ตั้งใจจะทำกิจการนี้จริงๆนะครับ คนเราสามารถเป็นทำเป็นอาชีพและรับจ้างได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้ามันก็เป็นการกุศลด้วยแหละนะครับ บางทีอาจจะไปตั้งให้ฟรีก็ได้นะครับ สบายๆนะครับ คิดสบายๆการที่เราไปช่วยให้คนคนหนึ่งลงตัวและกลมเกลียวกับชีวิต แล้วงอกงามยิ่งขึ้นไปถึงจุดที่เจริญงอกงามดุจมีชีวิต มันเติบโตได้ แล้วเขายังไปช่วยคนอื่นกลุ่มอื่นได้อีก การที่ครอบครัวหนึ่งไปลงตัวไปกลมเกลียวกัน จนเกิดความเจริญงอกงามขึ้นมา ไปถึงจุดที่มันเจริญงอกงามดุจมีชีวิต หน่วยงานหนึ่งชุมชนหนึ่งสังคมหนึ่ง มีจุดที่เจริญงอกงามดุจมีชีวิต อย่างเช่นเนี่ย การที่พวกเรากรุณาบอกต่อวิดีโอไปนะ เราไม่ได้บอกว่าเราจะไปทำให้โลกทั้งใบเนี่ย ติดเครื่องอ่ะจับจุดจับจังหวะได้เติบโตได้ ติดเครื่องความลงตัวกลกลไกดีกลมเกลียวดีเนี่ยได้ เราไม่ได้สามารถบอกว่าเราจะไปทำอย่างนั้นได้ แต่แนวคิดในการสร้างต้นแบบ หรือตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะวิธีการทั้งปวง ซึ่งศูนย์พัฒนาศิลปะวิธีการทั้งปวงเนี่ยจะมีทั้งองค์ความรู้ ทั้งเครื่องมือกลไกรูปแบบต่างๆ ทั้งฟังก์ชันงานรูปแบบต่างๆ ฟังก์ชันงาน ไอ้กิ่งงานรูปแบบต่างๆ พร้อมที่จะส่งเสริมให้ชุมชนสังคมที่เต็มใจกลุ่มคนที่เต็มใจเนี่ยไปถึงจุดที่ลงตัวกลมเกลียวกันดี แล้วก็เจริญงอกงามดุจมีชีวิต ทุกท่านครับ ผมไม่ได้เก่ง มาอัดวิดีโอนี้เพื่ออะไรนะครับ ไม่ได้บอกว่าอยากโดนด่าอยากโดนว่านะ แต่อยากให้ช่วยบอกต่อให้เผื่อไปเจอใครสักคนที่จะมารวมตัวกัน สร้างอาชีพแบบนี้ขึ้นมา หรือเอาแนวคิดเนี่ยไปทำเอง หรือไปช่วยกัน จนครอบครัวดีขึ้นหน่วยงานสังคมดีขึ้น อยากให้มองเป็นการกุศล ขอบคุณมากนะครับ